เกเรตเบลมงตั้งมาบาสเทนมงหลอกลูกนี้เพื่อให้แลมพาร์ดได้มีช่องยิงสวยๆ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไอ้ศาสตร์สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายสายบอลกันอีกแล้ว และคลิปนี้เราจะมารีวิวฟานบาสเทนในโหมด Manager ตามคำขอในคอมเมนต์นะครับ ผมขอบอกเลยว่าสำหรับตัวนี้ในโหมด Head to Head นี่คือโนหนึ่งแต่ในเมเนยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะ ก็ขออนุญาตจัดมาเป็นเม็ดแดงเทรน 27 ก็แล้วกัน เพราะว่าก็ไม่ต่างจากเม็ดส้มมากมาย เพราะว่ายังไงซะในโหมด Manager เขาก็วัดกันที่ AI ติดตัวเป็นหลัก ไม่ต้องมาเน้นค่า stat ไม่ต้องมาบ้า stat ให้มันมากมายให้มันน่ารำคาญ วัดกันง่ายๆ ตัวไหนเก่งก็คือเก่งตัวไหนกากก็คือกากไม่ต้องมาตัวเลขอะไรมากมาย ให้มันฟังดูแล้วจั๊กจี้ขี้เดียด เดี๋ยวเราจะมา test กัน 3 แมตช์นะครับว่าผลงานของบาสเทนจะเป็นยังไง AI จะโหดแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้แหละจะมีคำตอบให้ทุกท่านไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ รีวิวแบบจริงใจไม่อวยเหมือนเดิมก็จะตัดไฮไลท์เฉพาะช่วงที่มีบาสเทนอยู่ในซีนเหมือนเดิมตามสไตล์ช่องนี้ เพื่อไม่ให้คนดูเสียเวลาและไม่ให้กูเสียเวลาพากย์อะไรมากมายด้วย เราจะรีวิวกันทั้งในแผนหน้าเดี่ยวหน้าคู่นะครับ แผนหน้าคู่ก็จะเป็น 4-2-4 แผนหน้าเดี่ยวก็จะเป็น 4-3-3 Attack ดูซิว่าแม่งจะโหดเหมือนในโหมด Head to Head หรือเปล่าโหมด Head to Head บอกแล้วผมให้เป็นกองหน้าโนหนึ่งณขนาดนี้เลย ด้วยความครบเครื่องของเขา ทั้งยิงแรงทั้งวิ่งเร็ว ทั้งคล่องตัว ทั้งแข็งแกร่ง ทั้งโหม่งดี ทั้งยิงได้สองเท้า ทั้งหาช่องโคตรโหดโคตรฉลาด ดูซิว่าในโหมด Head to Head จะเป็นอย่างนั้นไหม ในคลิปนี้จะไขข้อข้องใจให้หลายคนได้อย่างแน่นอนครับ ค่า stat ก็ดูเอานะ ไม่มานั่งอ่านให้ฟังเหมือนเดิม และนี่ก็คือส่วนของไส้ในจะประมาณนี้เลย พลังแฝงก็อย่างที่เห็น work rate ก็ยอดเยี่ยมสูงต่ำไอตอน Head to Head อะตรงปก แต่ตอนเมเนกูไม่รู้ มันมีหลายตัวนะที่โหมด Head to Head โคตรเก่ง เมเนโคตรกาก แล้วก็มีหลายตัวที่ Head to Head โคตรกาก เมเนโคตรเก่งอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างตัวหนึ่งแล้วกัน อย่างเช่นสลาตัน อิบราฮิโมวิชที่กูมีติดทีมอยู่ อันนั้นใน Head to Head โคตรเล่นยาก เล่นยากมาก แต่ในเมเนโคตรเทพ ระดับพระเจ้า สมฉายาเขาแหละ ราคาในตลาดตอนนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อยู่ใน rate 5,000 กว่า M ถือว่ายังแพงเอาเรื่องแต่กูก็ยังเสือกซื้อมา กูอยากรู้ไงว่ามันเก่งไหม อยากทำตามคำขอของผู้ชมอ่ะ เขาก็อุตส่าห์เม้นมาไงว่าอยากดูฟานบัตเทนในโหมดเมเน เราก็ต้องจัดให้เราสัญญาลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นเว้ยบอกแล้วช่องนี้จริงใจและรักษาสัญญาอาจจะปากหมานิดๆอย่าคิดมากเลยเวนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเริ่มด้วยแผน 4-2-4 แบบนี้เลยนะ แผนหาแดกของผม แล้วเราก็จะเปลี่ยนใช้เครื่องแบบยูนิฟอร์มทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เพื่อความเป็นสิริมงคลของฟานบัตเทน ว่าแล้วเราก็จะทำการหวดนัดแรก ผู้ที่จะมา รับลูกยิงของบาสเทนในเกมนี้ก็คือเลฟยาชิน เดี๋ยวจะดูว่าจะเอาบาสเทนเราอยู่ไหม line up ฝั่งเขาก็โหดชิบหายเลยจะสู้ได้ไหมเนี่ย เอาไหนว่า work rate สูงต่ำทำไมลงต่ำชิบหายเลยเนี่ย
Pelé, Alexander Arnold.
เฮ้ยขยับขึ้นหน้าหน่อยหาช่องยิงหน่อยดิ เอาเป็นกองหน้าสายแปะซะงั้น แล้วก็โดนเสียบซะเสียหมาเลยอะ แต่การเชื่อมเกมของเขาก็ใช้ได้นะ พาเพื่อนร่วมทีมไหลลื่น จังหวะนี้ยังไงเบลมงตั้งบัตเทนมงว่าวเอ้ยมงหลอกแหมใครบอกมงว่าวบัตเทนเขามงหลอกเพื่อจะได้ให้กองหลังกับประตูฝ่ายตรงข้าม สับสนไงจะได้เปิดช่องยิงให้แลมพาร์ดเห็นไหมนะ เอออย่าไปคิดว่ามงว่าวสิไอสัตว์เอ้ย เนี่ยเวลาเตะมุมแม่งก็ชอบลงมาเขตโทษตัวเองเพื่อมาป้องกันลูกเตะมุมซะอย่างนั้น ทั้งที่ฝั่งเราก็มีเซนเตอร์แบ็กสูง 190 อยู่แล้ว มึงจะลงมาทำไม แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันอย่างเหงาๆแมตช์แรกไม่มีอะไรเลย มีแต่ช็อตมงเปิดทางนั่นแหละ เออ มงหลอกมงหลอกอย่าคิดมาก มงว่าวหาอะไรดูเรตติ้งสินะโอ้โหตั้ง 6.9 ว่าวตรงไหนอ้าวแมตช์แรกผ่านไปแล้วก่อนที่จะไปแมตช์2ก็ต้องเปลี่ยนแผนเป็นหน้าเดี่ยวดูบ้างเผื่อจะ work ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแผน 4-3-3 Attack ยืนเดี่ยวๆ ดังคนเดียวเกิดคนเดียวไปเลย ไม่ต้องแบ่งใคร ไม่ต้องมาทำเกมร่วมกับใคร ถ้าแมตช์2ยังยิงไม่ได้ ต้องมีคำถามต้องเอ๊ะแล้วนะ อ่ะกูให้มึงสวมปลอกแขนกัปตันเลย เพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้น ว่าแล้วเราก็หวดเลยครับ แมตช์ที่2จะได้เจอกับใคร OVR ค่อนข้างสูสีอย่างนี้ก็พอมีลุ้นดีวะ เนี่ย line up เขาก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ สบาย
Para aliviar a
กูตัวสาดยาวมาลูกนี้บาสเทนจะเก็บบอลเอาเก็บบอลไม่ได้ซะงั้นตัวยังควาย เสือกเล่นลูกกลางอากาศไม่ดี เนี่ยก็ลากๆไปนิดหน่อยแล้วก็แปะ แค่นั้นไม่มีอะไร ทำไมมันเงียบกริบขนาดนี้วะไอสัตว์เอ้ยนะ ไอ้เคลื่อนที่อ่ะมันก็ถือว่าดีแหละ แต่มันก็ยังทำได้แค่แปะไปแปะมาไง เห็นไหมแล้วจะยิงไกลลูกนี้ยิงไกลแบบไร้ทรงอ่ะเฮ้ย
Roberto Carlos.
มาดู ลูกมั่วของเขาบ้าง นี่ไง
Pode pintar o gol.
เออ เป็นการมั่วที่มีประโยชน์ต่อทีมทำให้ทีมได้ประตู เนี่ยเห็นไหมได้ประตูเพราะว่าบัตเทนมาปั๊มบอลมามั่ว ประธานเป้ก็เลยได้ส้มหล่นได้หล่อคนเดียวทำไมบัตเทนมึงไม่ยิงวะ
O time toca a bola com paciência.
แต่ว่าการทำชิ่งก็โอเคนะ แต่ทำชิ่งทำไมไม่วิ่งให้มันเร็วกว่านั้น เอาไปดิ เออ ใจสวย ยังไงก็ได้ใส่สกอร์แหละลูกนี้ ประธานเป้บอก easy ได้ประตูแน่อะไรของมึงเนี่ย มันต้องได้ใส่สกอร์แล้วไอ้ควาย บาเทนหาตำแหน่งได้เหลี่ยมยิงแล้วทำไมไม่ยิงแล้วไปส่งหาอะไรโอ้ ได้เหลี่ยมยิงตั้งสองจังหวะ เสือกไม่ยิงมึงไปแปะคืนทำไมแล้ว ถ้ามึงยิงเองน่ะเข้าไปแล้ว หัวจะปวดกับบาสเทนอะไรวะเนี่ยได้เหลี่ยมยิงเสือกไม่ยิง
Tá aí, o apito final.
แล้วก็จบการแข่งขันแพ้ไปแบบน่าสมเพชหัวจะปวดอะไรวะเนี่ย แล้วดูเรตติ้งแมตช์2ยืนหน้าเดียวผลงานเลวร้ายกว่าตอนยืนหน้าคู่อีกอะไรวะ โคตรไก่ เนี่ยรีวิวในแรงจริงเสียดาวจริงเห็นเปล่า ดู หวดแมตช์3เลยไหมเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนแผนเป็นหน้าคู่เหมือนเดิมดีกว่า หน้าเดียวไม่ work ว่ะเงียบกริบเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับมาเป็น 4-2-4 เหมือนเดิมเด้อ เอ๊ะทำไมมันอ่อนจังวะในเมเนเนี่ยมันคนละ multiverse กับ ตัวที่เล่นในโหมด Head to Head ป่าวะมันก็ตัวเดียวกันนี่หว่าที่กูซื้อมา เฮ้ยมึงอย่าทำให้ 5,000M กูเสียเปล่าสิเฮ้ย มาเราต้องเปลี่ยนใส่เสื้อส้มดีกว่านะมันถึงจะเป็นสิริมงคล2นัดแรกใส่แต่เสื้อน้ำเงินใส่แต่เสื้อเยือนไงเนเธอร์แลนด์มันต้องเสื้อส้มมันถึงจะขลังมันถึงจะหมาน เอาหน่อยว่า ให้มันสมฉายา
E ao meu lado o comentarista e grande amigo Caioba.
อัศวินสีส้มหน่อยดี แมตช์3ก็ยังทำเหมือนเดิม นะแปะแล้วก็เคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนที่ช้าช้าทั้งที่
Marco Van Basten.
work rate สูงต่ำเอาเข้าเอาวิ่งเข้าตำแหน่งแล้วทำยังไงโอ้โหมงว่าวอีกแล้ว คราวนี้แม่งไม่มงหลอกอะมงว่าวชัดๆ
Bola pro fundo do gol, golaço!
Mas a marcação deu mole, Nani.
การ เคลื่อนที่เนี่ยโอเคนะแต่การครองบอล
Não podia dar essa liberdade para ele assim.
เนี่ยหมาไม่แดกเลย ว่ะ แต่แกเรตเบลกระชากมาลูกนี้บัตเทนวิ่งเข้าตำแหน่งเตรียมรอที่จุดนัดพบและอะไรของมึงครับเนี่ยไม่เข้าได้
Ele tentou o golaço à la Defende sem problema.
ยังไงไอ้หอสละเอียโอ้ยหัวจะปวดฟอร์มแบบนี้ทำ 5,000M กูขาดทุนย่อยยับเลยเป็น 5,000M ที่ไร้ค่าเสียนี่กระไร แล้วบาเทนจะได้กอบกู้ชื่อเสียงจังหวะนี้มึงไปแปลอะไรอะมึงไม่ยิงเลยไอ้ควาย นี่อยู่ในตำแหน่งเตรียมยิงไกลอีกแล้ว
Mbappé.
และจะโอ้กูนึกว่าจะยิงไกลมึงไปแปะอีกแล้วแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันอย่างเงาเงา
Bola O trila, o apito acabou.
3 นัด 0 ประตู
Não foi merecida.
พี่น้องมิตรรักแฟนบอลเอ้ยดูเอานะ
Um jogo para tirar muitas lições.
แล้วมาดูเรตติ้งโอ้โหต่ำเตี้ยเรียดินสัสๆเลยสำหรับ แนวรุกได้แค่สัมผัสบอลแต่ไม่ได้สัมผัสสกอร์เลยสักลูกเดียวทั้ง3นัดลูกที่ทำแอสซิสต์ก็เป็นแอสซิสต์ที่ไม่ได้มาจากความตั้งใจและฝีมือมาจากความมั่วและความฟลุกความบังเอิญ3นัดก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ควรทำกับบาสเทนควรโอนเลเวลให้ตัวที่คู่ควรกว่านี้ไปซะ และจากนั้นก็ทำการขายทอดตลาดทันทีลาก่อน bye bye ไซโยนาระ ขาดทุนย่อยยับ อีกแล้วครับท่าน สำหรับโหมดเมเน มี3คำที่จะมอบให้บาสเทน3คำนั้นก็คือเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ผ่านด้วยประการทั้งปวงเลยในโหมด Head to Head เนี่ยนะแบบโนหนึ่งอ่ะสมฉายาเพชรฆาตพายกระซิบ พอมาอยู่ในโหมดเมเน กลายเป็นเพชฌฆาตโคตรควายชิปซะอย่างนั้น อีหยังวะสำหรับคนอื่นเป็นไงไม่รู้นะ แต่สำหรับกูนะ เปรียบเทียบกับสลาตันเลยในโหมดเมเน ไม่ได้ใกล้เคียงสลาตันเลยฟอร์มอะเปรียบเทียบกับกองหน้าโหมดเมเนใน OVR ใกล้ๆกันปีใกล้ๆกันนะสลาตันเก่งกว่าเยอะ ถ้าหากองหน้าโหมดเมเนกูแนะนำสลาตันเปเล่เบนเซม่า CR7 ดีกว่าบัตเทนไม่ได้เรื่องหมาไม่แดก ไก่กาอาราเบ้ กูก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบแล้วแหละ ถามว่า 5,000M คุ้มไหม กูบอกเลยว่า 500M ยังไม่คุ้มเลยไอสัตว์สำหรับโหมดเมเนนะ หมายถึงโหมดเมเน แต่ถึงเป็นโหมด Head to Head ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดี กูตีให้ก็ประมาณสัก 3,000 กว่าๆโอเค ถ้าต้องซื้อถึง 5,000 หนีไป ให้กูเจ็บคนเดียวพอไม่ต้องมาเจ็บตามกู ไม่ต้องมาเจ๊งตามกูนะ ให้เป็นบทเรียนสำหรับกูคนเดียวพอ แล้วก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับสำหรับฟานบัตเทนในโหมดเมเนตามคำขอในคอมเมนต์ ถ้าอยากดูตัวอะไรอีก ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ คอมเมนต์ไหนโดนตาโดนใจ เดี๋ยวจัดให้แน่นอน แต่คอมเมนต์ไหนที่มาล้อลิเวอร์พูลล้อว่าเป็นเป็ดเป็ดพ่องไอ้สัตว์งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนความสามารถของบัตเทนในโหมด Manager กันเลยจ้ะ แล้วก่อนที่จะไปฟังกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กระดิ่งลั่นระฆัง ให้ช่องลุงต่ายสายบอลด้วย อย่าลืมแชร์ออกไปให้เพื่อนดูกันเยอะๆ นะจ๊ะ เพื่อให้ช่องเติบโตไปกับแฟนคลับสาย hardcore พร้อมๆกัน ขอบคุณหลาย ๆ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์เด้อและคะแนนความสามารถของฟานบัตเทนในโหมด Manager ลุงขอให้ไปที่ 6 เต็ม 10 แตกต่างจากโหมด Head to Head แบบหน้ามือกับหลังตีนเลยเวน